สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลังได้บอกความในใจชัดเจนกันไปแล้วสำหรับแน็กชาลีและกามิน ที่ได้ล่ามสาวคนสวยอย่างคุณแพรมาแปลให้แฟนๆได้เข้าใจตรงกัน สรุปใจความได้ว่าทั้งกามินและชาลีต่างก็รักกัน รู้ตัวเองแล้วว่ารักชาลี และชาลีก็รักเหมือนกัน แต่ที่ไม่กล้าพูดว่าเป็นแฟนกันต่อหน้าสื่อ เพราะว่ากลัวจะกระทบกับงานของชาลี เพราะว่าชาลีมีชื่อเสียง แต่เมื่อถูกนักข่าวยิงคำถาม ก็เลยตัดสินใจว่าต้องพูดแล้ว เพราะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ก็เลยออกมาอย่างที่เห็น เอาเป็นว่าตอนนี้ทั้งคู่เป็นแฟนกันเรียบร้อย เรียกแฟนกันได้เต็มปากแล้ว และสำหรับวันนี้ชาลีและกามิน พร้อมเพื่อนซี้อย่างโฟกัส ก็ได้มาไลฟ์ขายของกันอีกเช่นเคย แต่วันนี้ก็จะดูหวานหน่อยๆ เพราะเป็นการขายน้ำหอม และก็มีช็อตที่กามินเอาน้ำหอมมาห้อยไว้ที่คอ แต่ว่าพ่อคนอันตรายของเราก็ไม่รอช้า ก้มไปดมน้ำหอมที่คอของกามิน ทำเอาเสียงกรี๊ดดังสนั่นกันเลยทีเดียว คนในจอไม่รู้ว่าเขินไหม แต่ว่าคนนอกจอเขินกันไม่ไหวแล้วค่ะ และงานนี้แฟนคลับก็ได้แซวว่าน่าจะลืมตัว ฮ่าฮ่าฮ่าพอคนทักถึงกับเขินเลย และยังมีบางช่วงบางตอน เจ้าหมีหมาสุดรักของชาลี ก็ได้วิ่งเข้ามากลางไลฟ์วิ่งไปเกาะโฟกัส และวิ่งไปงับงับขาของชาลีทำเอาขำกันทั้งไลฟ์แต่งานนี้เจ้าหมีไม่ยักจะทำนายหญิงกามิน รู้เลยว่าเจ้าหมีนั้นรักนายหญิงกามินมากๆ และก็มีบางช่วงที่ทั้งคู่ได้เล่นละครคุณธรรมให้กับแฟนคลับได้ดู ตอนสมศรีวันนี้คุณสวยมาก โดยกามินรับบทเป็นสมศรีและมีโฟกัสเป็นผู้กำกับ งานนี้ก็สนุกสนานกันทั้งไลฟ์กามินน่ารักมากๆ พูดไทยได้เก่งขึ้นแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ